วันนี้เรามาสร้างรอยยิ้ม เรามาสร้างความดี เรามาสร้างความสุข สร้างสติ สร้างปัญญา สร้างความศรัทธา สร้างความเชื่อ สร้างปาฏิหาริย์ พลังเหนือพลัง ดวงเหนือดวง สวัสดีครับสำหรับ ทุกๆคนทุกๆท่าน ในวันพระ วันที่พวกเรา ชาวพุทธศาสนา ที่สมควรจะ มีจิต นะครับที่มุ่งมั่น สงบร่มเย็น สมกับที่เราเป็นเมือง สยามแห่งรอยยิ้ม เรามีความสุขได้ทุกวัน เรามีความสุขได้ทุกเวลา เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลความสุขขึ้นอยู่ที่เรา เราคิดเราทำ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้สำเร็จลงได้ด้วยใจของเรา เชื่อเถอะครับ วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่า ทำจิตใจให้สงบ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆสัก3 ครั้ง และภาวนาคิดถึงสิ่งที่เป็นมงคล ในด้านพลังบวก ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วหวังว่าทุกท่านทุกคน จงมีความสุข จงมีรอยยิ้ม ทุกวันนะครับ วันนี้ ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีเรา ขอฝากไว้เลยนะครับ ถ้าอยากมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นที่รักของเทวบุตรเทวดา น้ำหอมว่านดวงดี รีบเลยครับเอามาติดไว้ที่กายที่ใจ ท่านจะพบสิ่งที่ เรา จัดสรรไว้ให้ท่าน แต่อยาก มีเพื่อน อยากมีคนดูแล ที่ไม่คิดคดทรยศ ฝากไว้เลยนะครับ ผ้ายัน กุมารเทพ จินดา จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านโชคลาภการงานการเงินคุ้มครองดูแลเตือนภัย วันนี้พ่อครูศักดาเทพสถิต มีสิ่งดีๆมาบอกกับทุกคนทุกท่านแล้วนะครับ รักคิดถึงห่วงใย ที่ใดมีรักที่นั่นมีเราสวัสดีครับ